恶魔撤退的如此恰到好处，背后可能隐藏着更深的阴谋。是什么下场？
想让我东伯雪鹰妥协？
animation อินทรีหิมะเจ้าดินแดน หลายปีที่ผ่านมานะครับเราได้ทำความรู้จักกับเรื่องราวแฟนตาซีแบบจีนยุคใหม่ที่ถูกนำไปดัดแปลงทั้งการ์ตูนภาพยนตร์ซีรีส์รวมไปถึงเกมครับนั่นก็คือเรื่องราวที่เรียกกันว่าเซียนเสีย ซึ่งนอกจากเซียนเสียแล้วนะครับก็ยังมีแนวแฟนตาซีจีนอีกประเภทหนึ่งครับที่เป็นที่นิยมมากเช่นเดียวกันครับและระยะหลังๆก็มีผลงานแนวนี้มากขึ้นเรื่อยๆนั่นก็คือแนวแฟนตาซีที่คนเรียกสไตล์นี้ว่าเสวียนฮั่น เสวียนฮั่นคืออะไรเสวียนฮั่นคือแฟนตาซีที่ผสมความเป็นตะวันตกเข้ามาด้วยครับเปรียบเทียบกับเซียนเสียที่เป็นสไตล์ซึ่งยังยึดชุดความคิดและอ้างอิงตำนานเทพแบบจีนรวมถึงตัวละครยังใช้พลังแบบเต๋าครับแต่สำหรับเสวียนฮั่นเองไม่มีข้อจำกัดแบบนั้นอีกแล้วครับผู้เขียนสามารถใส่จินตนาการได้อย่างเต็มที่แต่ก็ยังผสมความเป็นจีนทั้งหน้าตาตัวละครเสื้อผ้าสไตล์จีนออกมาเป็นรสชาติใหม่ได้อย่างลงตัวครับและวันนี้เรามีซีรีส์แนวเสวียนฮั่นที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งครับที่มีให้ชมได้ทาง WeTV มาแนะนำให้ได้ชมกันนั่นก็คือ animation ซีรีส์ที่มีชื่อว่าอินทรีหิมะเจ้าดินแดน Legendary Overlord นั่นเองครับ
既然如此，我助你一臂之力。
ทุกวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเวลามีอนิเมะจีนเข้ามาฉายเนี่ยงานวาดภาพแต่ละเรื่องมีการอัปเกรดมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับเรียกว่าอัปเกรดกันแบบก้าวกระโดดจากงานไม่กี่ปีก่อนหน้านั้นครับโดยอินทรีหิมะเจ้าดินแดนก็เข้าข่ายเช่นเดียวกันครับดูเหมือนว่าคราวนี้เนี่ยการ์ตูนจะหลุดไปเป็น animation ที่ดูคล้ายกับเกมออนไลน์อย่างเต็มตัวครับหน้าตาตัวละครสามารถแสดงความรู้สึกได้อย่างหลากหลายครับเรียกว่าใครที่ชื่นชอบ animation 3มิติตัวละครสวยๆหล่อๆแบบสไตล์เกมออนไลน์ประมาณพวก Final Fantasy หรือถ้าสไตล์จีนก็คือประมาณสงครามเจ็ดจอมเวทอะไรแบบนั้นรับรองว่าเข้าทางอย่างแน่นอนแล้วครับ ที่สำคัญเซตหรือว่าฉากก็ดูน่าสนใจมากๆนะครับตัวเรื่องเนี่ยเปิดมาอาจจะดูเป็นแนวแฟนตาซีกำลังภายในแต่ไม่ต้องรอดูนานครับเพียงไม่กี่นาทีในตอนแรกก็เริ่มมีตัวละครต่างๆออกมามากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะอินทรีหิมะเจ้าดินแดนไม่ได้เป็นเรื่องราวแนวกำลังภายในหรือเป็นเรื่องราวสไตล์เซียนเสียอย่างที่เคยดูกันมาครับแต่เป็นแฟนตาซีที่ตัวละครต่อสู้ในโลกที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดครับ
天与地，风声又响，心中火，求。
เรื่องราวของอินทรีหิมะเจ้าดินแดนนะครับว่าด้วยเรื่องราวของตัวละครเอกที่พ่อแม่โดนจับตัวไปต่อหน้าต่อตาครับเจ้าตัวต้องยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือครอบครัวครับโดยตัดสินใจออกไปผจญภัยล่าสัตว์มารครับฝึกฝนเพื่อข้ามขีดจำกัดของตัวเองจนสุดท้ายตามฟอร์มแล้วครับชีวิตก็ต้องเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องยิ่งใหญ่แล้วก็เจอตัวละครมากมายครับซึ่งนอกจาก animation ฉบับนี้แล้วนะครับนิยายเรื่องอินทรีหิมะเจ้าดินแดนยังถูกดัดแปลงเป็นซีรีส์ด้วยครับแล้วก็ได้นักแสดงชื่อดังอย่างสุยข่ายและกูลี่นาจา ซึ่งจากรายชื่อนักแสดงก็น่าจะการันตีได้แหละครับว่านิยายต้นฉบับของอินทรีหิมะเจ้าดินแดนนั้นโด่งดังขนาดไหนครับ
斗气运转越流畅，出枪速度便越快。冷静。
แน่นอนครับว่าเวอร์ชันซีรีส์เนี่ยได้นักแสดงชื่อดังมาร่วมงานมากมายครับแต่เวอร์ชันอนิเมะเองก็มีความน่าสนใจในตัวเองเหมือนกันครับโดยเฉพาะประเด็นที่ว่าซีรีส์ที่เป็นคนแสดงเนี่ยไม่ว่าจะทำยังไงก็จะมีข้อจำกัดในการถ่ายทำบางอย่างครับซึ่งแตกต่างจากงาน animation อย่างสิ้นเชิงครับที่สามารถทำให้ทุกจินตนาการออกมาเป็นจริงตรงหน้าได้เรียกว่าแฟนตาซีได้ 100% เต็มครับซึ่งนั่นทำให้อินทรีหิมะเจ้าดินแดนฉบับอนิเมะดูหลุดจากขนบซีรีส์จีนดั้งเดิมไปไกลมากครับแล้วก็ดูมีความผสมผสานระหว่างแฟนตาซีจีนและแฟนตาซีแบบตะวันตกรวมเข้ากันได้อย่างน่าสนใจครับ ยิ่งไปกว่านั้นฉากต่อสู้ของเรื่องทำออกมาได้อย่างสนุกสนานนะครับเต็มไปด้วยมุมภาพต่างๆตัวละครก็มีทั้งอาวุธแล้วก็วิชาแบบที่เราไม่เคยเห็นปรากฏที่ไหนมาก่อนครับอาจจะพูดได้ว่าถ้าอยากจะซึมซับรสชาติแบบนิยายต้นฉบับแล้วก็อินทรีหิมะเจ้าดินแดนเวอร์ชัน animation นี่แหละครับน่าจะเป็นคำตอบที่ดีครับส่วนใครรอเวอร์ชันซีรีส์อยู่แล้วก็ผมว่ามาดู animation ไปพลางๆก็น่าจะเข้าท่าอยู่เหมือนกันครับโดยคนที่คุ้นกับการ์ตูนน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าการ์ตูนจีนเนี่ยจะมีความยาวเพียงแค่ตอนละ10 กว่านาทีครับคือดูกันได้เร็วๆแป๊บๆก็จบตอนแล้วครับแล้วก็มีให้ดูกันแบบต่อเนื่องเป็นพันตอนเลยครับแต่ก็สามารถหยุดดูได้เป็นระยะระยะแล้วก็กลับมาดูต่อเนื่องได้ต่อครับส่วนใครที่มีประสบการณ์การดูแอนิเมะจีนอยู่บ้างนะครับใครที่ชอบตำนานจอมยุทธภูตถังซานต้องบอกว่าอินทรีหิมะเจ้าดินแดนคือเรื่องที่ไม่ควรจะพลาดด้วยประการทั้งปวงครับเพราะแอนิเมะซีรีส์ชุดนี้เป็นเรื่องราวที่มีความใกล้เคียงกับจอมยุทธภูตถังซานมากๆครับเล่าเรื่องราวการต่อสู้การเติบโตของตัวละครคล้ายๆกันแล้วก็ยังมีพัฒนาการในเรื่องราวตามสไตล์ของแฟนตาซีผสมเกมแบบที่วงการบันเทิงจีนยุคนี้นิยมกันมากๆครับ
疯子。
โดยอินทรีหิมะเจ้าดินแดนนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้คนเปิดใจดู animation จากจีนครับเพราะต้องบอกว่าแอนิเมะจากจีนเนี่ยมัน mass มากขึ้นเรื่อยๆครับคุณภาพก็ระดับพรีเมียมเรื่องราวก็ดูเป็นสากลทั้งการเล่าเรื่องรวมไปถึงเทคนิคต่างๆที่พัฒนาไปไกลจนใครที่ไม่เคยติดตามแอนิเมะจากจีนมาก่อนเนี่ยดูแล้วอาจจะถึงขั้นตกใจเลยนะครับว่าโอ้การ์ตูนจีนมาไกลขนาดนี้กันแล้วหรือส่วนเนื้อหาเนี่ยต้องบอกว่าชัดเจนครับเนื้อหาจากจีนเป็นเนื้อหาที่มีเอกลักษณ์แบบที่หาจากงานจากประเทศอื่นๆไม่ได้แน่นอนครับโดยสำหรับสมาชิก WeTV VIP นะครับสามารถชม animation อินทรีหิมะเจ้าดินแดนได้ล่วงหน้า 4 ตอนต่อสัปดาห์ครับเรียกว่าได้ดูกันต่อเนื่องก่อนใครครับโดยสามารถรับชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน WeTV เว็บไซต์ wetv.vip หรือจะดูบนจอทีวีให้เห็นภาพคอมพิวเตอร์กราฟิกสวยๆเต็มตาก็ได้เช่นเดียวกันครับไม่ได้เป็น VIP สายดูฟรีก็ไม่มีปัญหาครับสามารถดูได้ที่ WeTV เช่นเดียวกันครับโดยตอนนี้อินทรีหิมะเจ้าดินแดนมีให้ชมกันแบบซับไทยแล้วครับแต่ในอนาคตหลายคนก็ลุ้นนะครับว่าอยากจะเห็น animation เรื่องนี้มีพากย์ไทยเหมือนกันเพราะแฟนๆเวอร์ชันเสียงไทยดูจะเรียกร้องกันมาเยอะพอสมควรเลยแหละครับ
欺负你我心绝。